เป็นน้องผู้หญิง
ครับ
ตอนนี้หนูท้อง3 เดือน ขณะที่หนูท้องเนี่ยผัวหนูก็เที่ยวไปเอากับคนอื่นไปทั่วเลยก็เลยอยากจะถามว่าหนูจะแน่ใจได้ยังไงว่านี่คือลูกหนู แล้วก็ฮะ ใหม่สิ
ไอ้เหี้ย
น้องเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เอาใหม่สิครับ
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย
เอาใหม่สิครับปลายสายก็บอกพี่ยังไม่ตั้งใจฟังหนูเลยเอาใหม่นะหนูกุ้มใจมากเลยขนาดหนูท้องมันยังไปเอากับคนอื่นไปทั่วเลยหนูจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือลูกหนู ไอ้เฮียเริ่มขึ้นเสียงกูก็ฮะ
อันนี้เขาเอาหาใช่ไหมตอนท้าย
ไม่ใช่เขาเอาหา
เขาถามผิด
เขาถามอย่างนี้เลย หมอก็อธิบายว่าอย่างนี้นะครับโอเคอสุจิจากผู้ชายเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในผู้หญิงผ่านการสืบพันธุ์ อสุจิก็เข้าไปฝังตัวกับไข่ก็ ตอนนี้ลูกในท้องหนูมันก็กำลังนุ่นนี่นะหนูรู้ค่ะ แต่หนูแค่ไม่มั่นใจ ว่านี่เป็นลูกของหนูหรือเปล่า